นี่ของเขาที่
บ่ฮู้ว่าของไผ อยู่ฝั่งนี่เราอะ
เห็นแต่ มัน
เอาบ่ได้เป็นเจ้าของเลยเรา ติด
ลูกไปกะไปซื้อเพียงใส่หลอกว่าเนี่ยไปซื้อใช่ มาเราว่านี่ก็เป็นซื้อเพียงใส่ มาเราว่านี่ก็เป็นซื้อเพียงใส่กูจะไปอยู่หล่อเขา เขาบอกกูว่าไง
แจ่วบอง
วัด
ซื้อหยังอีกเขาบ่
ซื้อลงไป ใส่แล้ว ที่ซื้อเพียงว่าเด็กหน่อยกินจังไงซื้อ
ซี้นหมู อันนี้เจ้าก็แซ่บเนาะ เจ้า ว้าว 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 สุดยอดเลย สุดยอดเลย โซนนี้อีพ่อถูกใจหลาย แม่เมื่อยแล้ว จุกๆ เลย อื้อหือ จุกๆ เลย จัดดูพล ถาดหนึ่งพล เอาตัวใดวะ ตัวนี้บ่ แซ่บ เออ เอาตัวใดแล้ว ได้เลยบ่ ไหลเงินอยู่นี่บ่
ไหลเงินอยู่นี่บ่จ้า
โอ้ ตัวนี้ โอ้ จุกๆ เลย สะดวกสบายบาดนี้เนาะ ขอแต่มีเงิน
พอบ่
มีหยังก็มีหมด
เจ้าบ่เอาหยังบ่
ไปไล่เงินอยู่พู้นบ่พล ไปไล่เงินอยู่พู้นบ่ ไป ไป ไป
ออกบ่
ไป ไป ออกไป เมื่อยบ่
เปียกขนมกินได้
ห่วงหลาน เช็ดเอาเลย
เอาบ่
ฮะ ถุงบ่ เอากะใส่แล้ว บ่ใส่
สดหรือว่าสแกน 382
สด
2 บาทไหมคะ
เหรียญหัวเตียงอยากเอาบ่ บ่เอามา
ไป
ไป
ลงหันก็จะเป็น
ซูชิ
มา
ผู้คน
ชิ้นละ 10 บาท
ผู้กล้องผู้ แม่กินเป็นบ่แม่ แม่กินเป็นอยู่บ่
เป็นกูกูบ่มัก
บ่มัก
เมื่อคืนเขาก็ซื้อให้กิน
กูจะซื้อ
แม่นบ่
ซื้ออยู่ตอนเด็กน้อย
ซื้อขนมมันเด้ จุกๆเลย
กูจะพาหนังเด้
ชิ้นละ20ชิ้นละ20
10 บาท
โอ้ทั้งเทิง
เออ โอ้ย ตายแม่งเซียน
5 บาท
นี่เอาตัวนี้
เอาตัวไหน
กูมีตัวแซ่บ
ซูชิไหมคะมาดูก่อนได้นะคะซูชิเริ่มต้นที่คนละ
เธอจะเอาอย่าง
ใจบนเชียร์ได้ไหม
10 ชิ้นฟรี1ชิ้นเลยนะคะ ไปดูก่อนได้นะคะซูชิเริ่มต้นค่ะ10 บาทเลยนะคะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้นี่
นี่
เออ ทางเทิงมีตัวแซ่บเนาะมันแพง15แล้วนะ ผลเอาตัวนี้นะผล ผล ตัวนี้
10 ฟรีหนึ่ง10 ฟรีหนึ่ง
ไปสิ้นเลย
369
ไอ้ชิ้นหนึ่งผลเอาตัวไหนไอ้
อันนี้ละอันในอันกระยา
อันนี้ผลตัวหนึ่งอะได้สองอันเนี่ย
ของกรุงศรีมันเคยมาเห็น
อีกอันหนึ่งมาบน
แม่ เอาตัวไหน
ลูกค้าก็ของเป็นใบหนึ่งนะคะ ซูชิไหมคะแวะดูก่อนได้นะคะซูชิเริ่มต้นที่คนละ10 บาทแวะดูก่อนได้ค่ะ ชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นเลยนะคะ
เอาพอแล้ว
เออ
โอ้ย อะไรกินเหล้า
ไม้ถูมีบ่ เอาไม้ถูอีกแหน่ ขอตะเกียบอีกแหน่ สองอัน เอาอันนั้นเบิด ให้เบิดแล้ว
ไป
ขอไม้ถูแหน่
เอา
<laughs> ไป ออกไปหานั่งกินบาดนี้ มีบ่อนนั่งรอรถหั้นนะ หานั่งกิน
ออกทางใดล่ะ